เกาะกระแสร้อนการเมือง จับตาวาระกฎหมายในสภา สะท้อนมุมมองภาคประชาสังคมถึงฝ่ายนิติบัญญัติ กับรายการสภาปริทัศน์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสภาปริทัศน์ครับพบกันเป็นประจำนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 17:30 น.เป็นต้นไปถึงเวลา 18 น.ทางวิทยุรัฐสภาครับอยู่กับผมคณรัฐยินดีมิตรเป็นผู้ดำเนินรายการครับคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมครับสภาปริทัศน์ในช่วงเย็นวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในตอนอัปเดตความคืบหน้าการดำเนินงานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมแก่ราษฎรจากการดำเนินการตามนโยบายของรัฐด้านที่ดินและทรัพยากรธรรมชาติสภาผู้แทนราษฎรโดยนี้นะครับทางรายการได้รับเกียรติจากทางด้านของนายฐิติกันต์ ฐิติพฤฒิกุลครับท่านเป็นโฆษกคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติหรือพรบนิรโทษกรรมแก่ราษฎรซึ่งได้รับความเสียหายหรือได้รับผลกระทบจากการดำเนินการตามนโยบายของรัฐด้านที่ดินและทรัพยากรธรรมชาติพศสภาผู้แทนราษฎรให้เกียรติมาร่วมพูดคุยขณะนี้ท่านฐิติกันต์อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับท่านฐิติกันต์ครับ
สวัสดีครับ
ครับเบื้องต้นสอบถามท่านฐิติกันต์นะครับถึงหน้าที่และอำนาจครับของทางคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมแก่ราษฎรซึ่งได้รับความเสียหายหรือได้รับผลกระทบจากการดำเนินการตามนโยบายของรัฐด้านที่ดินและทรัพยากรธรรมชาติพศสภาผู้แทนราษฎรครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับท่านธนรัตน์นะครับแล้วก็ทางผู้ชมผู้ฟังทางบ้านนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับตัวพรบวิสามัญ นิรโทษผู้ที่ได้รับผลกระทบทางด้านนโยบายของรัฐด้านที่ดินและทรัพยากรธรรมชาตินะครับ ก็หลักการและเหตุผลง่ายๆครับก็คือ ตั้งแต่มติครม.ปี 41 ที่ผ่านมานะครับ ได้มีนโยบายของรัฐเนี่ยให้ประชาชนที่เป็นผู้ยากไร้เนี่ยได้เข้าไปในทำกินในเขตป่าในที่ที่ยังทับซ้อนกันอยู่นะครับแต่ว่าต่อมาเนี่ยก็มีทางเจ้าหน้าที่เนี่ยได้ดำเนินการจับกุมดำเนินคดีไป เป็นจำนวนหลายรายครับ <coughs> แล้วก็ต่อมาเนี่ยในช่วงคสช.ด้านนโยบายทวงคืนผืนป่าเนี่ยก็ได้ออกคำสั่งคสช.ที่ 64/2557 เนี่ยในการ จับกุมดำเนินคดีพี่น้องประชาชนที่ อาศัยทำกินมานะครับในเขตป่าในเขตที่มีการทับซ้อนกันอยู่เนี่ยอย่างต่อเนื่อง นะครับแม้ว่าต่อมาทางคสช.เองได้ออกคำสั่งที่ 66/57 แล้วก็ตามนะครับ ที่จะเป็นการอนุโลมไม่ดำเนินคดีละไม่จับกุมละแต่สุดท้ายก็คือทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ยังเลือกที่จะใช้
อืม ครับ
อยู่ดีนะครับทำให้มีจำนวนหลายคดีครับ 3,000 กว่าคดี
อืม
นะครับมีจำนวนผู้ได้รับผลกระทบ จำนวนหลายรายนะครับแล้วก็ส่วนมากเนี่ยเป็นคดีแห้งก็เยอะนะครับคดีแห้งคือ มีการยึดพื้นที่คืนโดยไม่มีผู้ได้รับความเสียหายหรือ หาตัวผู้กระทำความผิดมาไม่ได้ ซึ่ง มันมีข้อสังเกตนะครับจากท่านประธานว่าพอกรณีอย่างนี้เนี่ยจำนวนป่าเพิ่มขึ้นเนี่ยแล้วมีการอนุมัติงบประมาณในการปลูกป่าต่างๆเนี่ย
ครับ
มันอาจจะเป็นป่าทิพย์หรือเปล่าคือ
อืม
ได้นำ งบประมาณไปปลูกป่าในพื้นที่ที่ไม่มีอยู่จริงหรือเปล่า
อืม
นะครับเพราะว่าพื้นที่ที่จับกุมมาก็ดีนะครับบางครั้งเนี่ยมันไม่ได้เป็นสภาพเป็นป่าแล้วด้วยซ้ำ
ครับ
บางพื้นที่เนี่ยเป็นสภาพชุมชนนะครับ
อืม ครับ
ครับ แล้วก็แต่ว่าในส่วนของร่างท่านซูการโน่เนี่ยครับ ก็จะย้อนไปถึงตั้งแต่ปี 2487 เลยครับ
โอ้
คือต้องมีชาวบ้านโดยเฉพาะในส่วนมากใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย
ครับ
ที่อยู่ทำกินมาตั้งแต่อดีตนะครับก่อนที่จะมีการประกาศกฎหมายป่าไม้กฎหมายต่างๆนะครับก็ทำให้กลุ่มเหล่านี้ก็ได้โดนคดีไปด้วยนะครับ แนวคิดของวิสามัญชุดนี้ก็ในการ นิรโทษกรรมก็คือผู้ที่ โดนจับกุมโดยยังไม่มีการพิสูจน์สิทธิที่ชัดเจนเนี่ย ก็จะให้ยกเว้นความผิดนะครับแล้วก็คืนสิทธิ์ให้ได้มากลับมาทำกินเหมือนเดิมครับ
อืมครับสำหรับองค์ประกอบของคณะกรรมาธิการวิสามัญคณะนี้มีตัวแทนจากฝ่ายใดเข้ามาเป็นกรรมาธิการบ้างครับท่านฐิติกันต์ครับ
อ๋อครับก็ประกอบไปด้วยพรรคการเมืองนะครับแล้วก็สัดส่วนของข้าราชการนะครับก็จะมีไม่ว่าจะเป็นตัวแทนของกรมอุทยานก็ดีกรมป่าไม้นะครับของกระทรวงทรัพย์เนี่ยมากันครบนะครับแล้วก็ <coughs> มีตัวแทนของ เจ้าหน้าที่ศาลยุติธรรมนะครับแล้วก็ อัยการนะครับ แล้วก็
ครับ
DSI นะครับ
อืม
ซึ่งก็เป็นผู้ที่มีความเกี่ยวข้องมีประสบการณ์นะครับทั้งที่เป็นเจ้าหน้าที่ผู้จับกุมดำเนินคดีก็ดีนะครับที่จะมีประวัติและข้อมูลในพื้นที่เยอะมากนะครับ
ครับ อืมครับ ตรงนี้เองรวมไปถึงการมีส่วนร่วมของภาคประชาสังคมและภาคประชาชนในกรรมาธิการคณะนี้ด้วยไหมครับท่านครับ
ครับก็กรรมาธิการของเรานะครับก็ เน้นในการประชุมเปิดเผยนะครับก็หากใครมีข้อกังวลใดๆเนี่ยทางพี่น้องประชาชนก็ยังสามารถ เสนอรายละเอียดเข้ามาได้นะครับโดยเราก็จะพิจารณานะครับถ้าบางเรื่องเนี่ยเราจะ ส่งต่อไปให้ยังคณะกรรมาธิการการที่ดินในการพิจารณาแก้ไขนะครับเพราะว่าของเราก็เน้นแต่แก้กฎหมาย
อืม ครับ
นะครับ แต่ก็ยังมีเรื่องน่ากังวลของพี่น้องประชาชนที่เป็นสัดส่วนบุคคลภายนอกของพรรคประชาชนเนี่ย
ครับ
ก็ได้ส่งเข้ามาเช่นกันครับ
อืม ครับขณะเดียวกันเรามาอัปเดตความคืบหน้ากันครับสำหรับภาพรวมการดำเนินงานของทางคณะกรรมาธิการวิสามัญล่าสุดมีการดำเนินการมีรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างครับท่านครับ
ครับ <clears throat> ก็ล่าสุดนะครับมีการพิจารณารายมาตรากันไปแล้วนะครับก็ตอนนี้ได้มีการพิจารณา มีแนวทางในการจะเปลี่ยนชื่อตัวพรบไหมนะครับประการแรกก็คือ มีกรรมาธิการบางท่านเนี่ยกังวลว่าใช้คำว่านิรโทษ
อืม
หรือว่ายกเว้นความผิดเนี่ย จะเหมาะสมหรือเปล่าเนื่องจาก บางคดีเนี่ยมันไม่ได้เป็นกระทำความผิดก็คือเป็นการ ประพฤติของข้าราชการที่ขาดความรอบคอบ
อืม ครับ
นะครับแต่ว่าก็มีการพูดคุยกันว่า จะใช้คำว่านิรโทษในเบื้องต้นนะครับเพราะว่าเป็นความหมายที่กว้าง
อืม
ที่ไม่ว่าจะผิดหรือไม่ผิดแต่ว่าโดนดำเนินคดีไปแล้วเนี่ยก็ให้ถือว่า ความผิดเหล่านั้นไม่เคยเกิดขึ้น
อืม
นะครับตามที่ภาษาอังกฤษใช้คำว่า amnesty นะครับ
ครับ
ครับก็คือตอนนี้ก็คืออยู่ในการแขวงคือรอการพิจารณาอีกครั้งนะครับ
อืม
จะให้ทางฝ่ายกฤษฎีกาหรือหน่วยงานในการตีความต่างๆเนี่ยได้มาพิจารณาถึงถ้อยคำว่าเหมาะสม ไหมนะครับ
ครับ
ครับแล้วก็ ในส่วนของ มาตรา 4นะครับก็จะแก้จาก ผู้รับผิดชอบตัวพรบนี้นะครับจากรัฐมนตรียุติธรรมเป็นนายกรัฐมนตรี
อืม
นะครับ
ครับ
เนื่องจากจะมีอำนาจหน้าที่ในการ กำกับดูแลหน่วยงานต่างๆเนี่ยมากกว่าตัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ครับ
นะครับ ครับ
สำหรับในส่วนของการนิรโทษกรรมครับท่านฐิติกันต์ครับตรงนี้เองเราครอบคลุมตั้งแต่ปีไหนถึงปีไหนครับท่านครับ
คือตอนนี้ก็ยังมีข้อเสนอนะครับที่แตกต่างกันแต่ผู้เสนอร่างทั้งสองท่านนะครับ อย่างของท่านสุกาโนมัทาเนี่ย
ครับ
ก็ให้ย้อนกลับไปตั้งแต่ปี 248 นะครับ
อืม
ส่วนร่างของท่านเล่าฟังเนี่ยก็ให้ตั้งแต่ หลังมติครม.ปี 2541 นะครับซึ่งเรื่องเหล่านี้เองทางกรรมาธิการอย่างเช่นคุณชัยวัฒน์หรือว่าตัวแทนทางกรมอุทยานเนี่ยก็ได้มีข้อห่วงกังวลนะครับว่าจะเป็นการนิรโทษให้กับกลุ่มทุนหรือเปล่าให้กับนายทุนต่างๆหรือเปล่านะครับ
อืม อืม
แล้วก็พื้นที่ป่าที่ ยึดคืนมาเนี่ย สุดท้ายพอกฎหมายนี้ออกมาบังคับใช้เนี่ย จะมีชาวบ้านได้กลับเข้าไปทำกินในพื้นที่จนตัดไม้ทำลายป่าเพิ่มหรือไม่นะครับ
อืม
ซึ่งเรื่องนี้ทางกรรมาธิการเราก็ได้พูดคุยครับแล้วก็มีความชัดเจนตรงที่ว่า ฉบับนี้เราไม่ได้ออกแบบมาเพื่อปกป้องหรือนิรโทษให้กลุ่มทุนหรือนายทุนต่างๆนะครับ
ครับ
ก็ให้เอาให้ตัวแทนทางกรมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้นำข้อมูลมาเสนอครับว่า เคสไหนบ้างที่ไม่ควรจะนิรโทษเลยไม่ควรจะยกโทษเนี่ยก็ให้เอาข้อมูลมาบันทึกไว้ในกรรมาธิการเพื่อที่จะได้หาแนวทาง เขียนกฎหมายที่ ปกป้องไม่ให้ตัวนายทุนหรือผู้ที่ทาง หน่วยงานเนี่ยกังวลเนี่ยจะได้รับผลประโยชน์จากตรงนี้
อืม
นะครับ
ครับ แล้วในส่วนของการดำเนินการตรงนี้เองครับท่านครับพบเบื้องต้นพบปัญหาอุปสรรคอย่างไรบ้างในการดำเนินการครับ
ก็ เบื้องต้นมันมีปัญหาและอุปสรรคก็คือเรื่องของแนวคิดครับ
อืม
แนวคิดที่ว่า ป่าเนี่ยประเทศไทยควรมีป่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
อืม
ก็ตัวแทนทางกรมทรัพย์เนี่ยก็อยากให้ประเทศไทยมีป่าถึง 40%
ครับ
นะครับแต่ จากนักวิชาการเองเนี่ยก็จะได้มีข้อมูลนะครับว่าจากทั่วโลกเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วป่าจริงๆแล้วประมาณ 35% ก็น่าจะเพียงพอ
ครับ
นะครับเพราะว่าเราสภาพของประเทศไทยเนี่ยกับในต่างประเทศต่างกัน
ครับ
ด้วยซ้ำนะครับดังนั้นเนี่ย อาจจะมีพื้นที่ป่าถึง 35% เนี่ย ก็ยังมีข้อมูลว่าอาจจะไม่จำเป็นด้วยซ้ำคือ 30-35% เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับมาตรฐานอยู่แล้วนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยก็มีพื้นที่ป่าอยู่ประมาณ
ครับ อืม
31%
ครับ
นะครับแล้วก็ข้อที่2ก็คือ แนวทางในการ ดูนะครับว่า คนอยู่กับป่าเนี่ยมันเป็นไปได้จริงนะครับในต่างประเทศเช่นบางประเทศเนี่ยก็จะมีการ ทำเขาเรียกปลูกป่า นะครับเป็นเพื่อการพาณิชย์เช่นประเทศสวีเดนหรือญี่ปุ่นนะครับ
ครับ
ที่เราปลูกป่าเพื่อเอามาทำไม้เป็นทำเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับจนเป็นแบรนด์ดังระดับโลกเนี่ยเขาก็
อืม
นำแนวคิดนี้มาใช้เหมือนกันนะครับ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยการที่มองว่า ประชาชนอยู่ในป่าจะเป็นการบุกรุกหรือทำลายธรรมชาติเนี่ยก็อาจจะเป็นแนวคิดที่สุดโต่งเกินไปนะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยเราต้องมาดูว่า ตราบใดที่ยังมีพื้นที่ป่าสภาพสมบูรณ์เนี่ยแต่มีการทำเพื่อการพาณิชย์บ้างมีการ ตัดเขาเรียกทำป่าเพื่อการพาณิชย์เนี่ยมันก็
ครับ
อาจจะต้องพิจารณาได้เป็นรายๆไป
อืม ครับ
ครับ
ทีนี้มาถึงไฮไลท์แรกที่เรามาคุยกันวันนี้ครับท่านฐิติกันต์คือในส่วนของ3มิตินะครับการมองประเด็นนี้ก็คือเรื่องของข้อกังวลครับท่านครับส่วนแรกคือของหน่วยงานส่วน2ของภาคประชาชนภาคประชาสังคมส่วน3 ของทางคณะกรรมาธิการวิสามัญครับท่านครับ
ครับ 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 ก็ในส่วนของคณะกรรมาธิการวิสามัญนะครับ เรามองว่ากฎหมายที่ผ่านมาเนี่ย กฎหมายกว่า 13 ฉบับนะครับที่ออกกันมาแล้วทับซ้อนกันไปมานะครับทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยที่ไม่ได้รับการพิสูจน์สิทธิ์ที่ชัดเจนเนี่ยกลับโดนดำเนินคดีไปเยอะหลายรายนะครับ
ครับ
อันนี้ไม่ได้รวมถึงทางบกด้วยนะมันรวมถึงทางทะเลด้วยเพราะว่า
อืม
อย่างชาวประมงบางรายเนี่ยก็โดนจับในข้อหาจับปลาในเขตอุทยาน
อ๋อ
ซึ่งมันจะมีความยุ่งยากครับเช่น ทางอุทยานอาจจะมีการให้ขออนุญาตก็จริงแต่ในแต่ละวันเนี่ย พี่น้องชาวประมงเนี่ยเวลาออกหาปลาเนี่ยครับ เอาพูดกันจริงๆก็ไม่มีใครรู้ว่าตอนนี้อยู่หน้าน้ำตรงไหน
อืม
นะครับ กลายเป็นว่าต้องขออนุญาตทุกวันก่อนไปออกหาปลาเนี่ย
ครับ
ในข้อเท็จจริงแล้วมันก็เป็นด้วยความยุ่งยากลำบาก
อืม
นะครับ
ครับ
ครับแล้วก็ในเขตพื้นที่ป่าก็เช่นกันครับคือ กรณีที่โดนจับกุมดำเนินคดีเนี่ยก็ ไม่ได้มีการพิสูจน์สิทธิ์มาก่อนว่าพี่น้องเนี่ยได้อยู่มาก่อนจริงหรือไม่
อืม
นะครับแต่กลับมีการดำเนินคดีโดยมองว่าปัจจุบันเนี่ยถ้าคุณอยู่ในพื้นที่ป่าก็จะโดนจับกุมไปก่อน
ครับ
นะครับทีนี้รวมไปถึงบางกรณีที่ได้รับเรื่องร้องเรียนมาว่า มีการจ่ายเงินนะครับเพื่อไม่ให้โดนจับกุมดำเนินคดีก็ค่อนข้างเยอะเช่นกัน นะครับก็เรื่องนี้ก็ เลยเป็นที่มาว่าถ้าเกิดเรามีกฎหมายดีๆอย่างเช่นพรบนิรโทษฉบับนี้
ครับ
ก็จะทำให้มีความชัดเจนในเรื่องของพื้นที่มากขึ้น
อืม
นะครับว่า ถ้าเราเอาข้อเท็จจริงมาคุยกันว่าพี่น้องประชาชนที่ควรได้รับสิทธิ์ในเขตป่าเนี่ยมีอยู่เท่าไหร่
อืม
แล้วเขตป่าที่เราควรจะดูแลไม่ให้มีการบุกรุกเพิ่มเนี่ยเท่าไหร่
ครับ
การจัดการก็จะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ
อืม ครับ แล้วสำหรับข้อเรียกร้องของทางภาคประชาชนภาคประชาสังคมได้มีการสะท้อนมาอย่างไรบ้างครับท่านฐิติกันต์ครับ
ครับตอนนี้ทางภาคประชาสังคมก็จะมีทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งในฝ่ายของพี่น้องประชาชนที่ ทำกินในเขตป่าต่างๆนะครับที่ก็อยากได้สิทธิ์ ที่ขั้นพื้นฐานนะครับที่บางคนก็เป็นที่ดินที่ ตกมือมาตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณทวดต่างๆเนี่ย
อืม
ก็อยากได้สิทธิทำกินนะครับแล้วก็จะมีในส่วนหนึ่งที่เป็นนักอนุรักษ์นะครับก็จะมองว่าเอ๊ะถ้ากฎหมายฉบับนี้ผ่านแล้วก็จะมีการบุกรุกเพิ่มหรือไม่
ครับ อืม
นะครับก็จะบอกได้เลยว่ากฎหมายฉบับนี้ไม่ได้อนุญาตให้มีการบุกรุกเพิ่มแต่อย่างใดนะครับ
ครับ
เราจะโฟกัสเฉพาะ คดีที่โดนดำเนินคดีไปแล้ว
อืม
นะครับจะเอามาพิสูจน์กันว่าถ้าโดนดำเนินคดีจริงโดยที่คุณมีหลักฐานพิสูจน์ชัดได้ว่าคุณได้อยู่อาศัยทำกินมาก่อนที่จะมีการประกาศหรืออยู่อาศัยทำกินตามนโยบายของรัฐบาลชุดต่างๆที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ก็ต้อง ไม่ได้รับโทษนะครับหรือได้รับการนิรโทษ
อืม
ครับ
ครับฟังถึงตรงนี้เชื่อว่าคุณผู้ฟังคุณผู้ชมหลายท่านอาจจะสงสัยครับท่านฐิติกันต์ว่าในส่วนของกฎหมายฉบับนี้เองครับครอบคลุมนะครับถึงการนิรโทษให้กับทุกคนทุกพื้นที่ทั่วประเทศหรือเปล่าครับท่านครับ
เอ่อ กฎหมายฉบับนี้นะครับเราออกมาเพื่อคนทั้งประเทศแต่เราจะดูเป็นเคสนะครับว่าไม่ใช่ทุกรายที่อยู่ในเขตป่าเราจะได้รับการนิรโทษ
อืม
นะครับอย่างที่บอกว่ามันก็ต้องมาตกบนที่การพิสูจน์สิทธิ์ หากมีการบุกรุกแล้วโดนจับกุมดำเนินคดีโดยที่เป็นผู้บุกรุกที่แท้จริงไม่มี หลักฐานที่แน่ชัดว่าคุณได้อยู่ทำกินมาก่อนเนี่ย พวกเหล่านี้ก็จะไม่ได้รับการนิรโทษ
อืม
นะครับ เพราะว่าข้อมูลก็คือ มีผู้ที่จับกุมดำเนินคดีเนี่ยโดยการไม่ได้พิสูจน์สิทธิ์มาเนี่ยเยอะ
ครับ
ค่อนข้างเยอะครับซึ่งเราจะโฟกัสกลุ่มนี้เป็นหลักครับ
อืม ครับขอกลับมาที่การทำงานร่วมกันครับระหว่างทางคณะกรรมาธิการวิสามัญคณะนี้กับทางด้านของคณะกรรมาธิการการที่ดินของสภามีการทำงานร่วมกันอย่างไรบ้างครับท่านครับ
ครับก็ทางตัวแทนของคณะกรรมาธิการการที่ดินที่เข้าไปนั่งในพรบวิสามัญชุดนี้นะครับก็จะมีข้อมูลนะครับข้อมูล จำนวนพื้นที่ป่าจำนวนแปลงที่เป็นเขาเรียกว่าไม่ได้มีสภาพเป็นป่าแล้วเป็นป่าเสื่อมโทรมแล้วก็ดีหรือจำนวนพี่น้องที่ได้รับความเดือดร้อนจากการโดนดำเนินคดีก็ดีนะครับก็จะนำข้อมูลมาซิงกันนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีเรื่องร้องเรียนขึ้นมาที่ผ่านเข้ามาทางยังกรรมาธิการวิสามัญพิจารณากฎหมายเนี่ยอาจจะส่งเรื่องต่อมาให้ทางกรรมาธิการที่ดินในการพิจารณาแก้ไขเฉพาะหน้าไปก่อนเพราะว่าเราจะแยกกันในระหว่างการแก้ไขปัญหากับการพิจารณากฎหมาย
อืมครับเพิ่มเติมครับในการเชื่อมโยงการทำงานนอกจากทางเชื่อมโยงกับคณะกรรมาธิการการที่ดินของสภาแล้วมีการทำงานร่วมกับคณะกรรมาธิการสามัญคณะอื่นของสภาด้วยไหมครับท่านครับ
ครับก็อาจจะมีการร่วมกับกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนด้วยครับ
อืม
ที่ทางสัดส่วนพรรคประชาชาติก็เป็นประธานอยู่เช่นกัน
ครับ
ซึ่งก็พวกเรามีความห่วงกังวลครับกับการใช้กฎหมายในการ ที่ ไม่ได้ ดูแลถึงสิทธิขั้นพื้นฐานของพี่น้องประชาชนนะครับอย่างที่บอกว่าปัญหาคือมีการดำเนินคดีเนี่ยบางครั้งขาดการ ตรวจสอบสิทธิที่ชัดเจนของพี่น้องประชาชนก่อน
อืม
แต่พอเขาไม่มีรายได้จ้างทนายไม่มีอะไรต่างๆทำให้เขาต้องยอมติดคุก ทำให้การสู้คดีเนี่ยเป็นไปได้ด้วยความยากลำบาก นะครับซึ่งเรื่องเหล่านี้เราก็จะนำเข้าไปหารือในกรรมาธิการถ้าหากมีกรณีที่เกี่ยวข้องกับด้านกฎหมายก็จะไปยังกรรมาธิการงานกฎหมายครับ
อืมครับแล้วสำหรับพื้นที่ครับท่านฐิติกันต์ที่พบนะครับการดำเนินคดีมากที่สุดแล้วก็มีการพิจารณาตรงนี้เองเป็นพื้นที่ในภูมิภาคใดของประเทศไทยครับท่านครับ
ส่วนมากจะเป็นทางภาคเหนือนะครับภาคเหนือกับอีสานจะโดนเยอะนะครับเพราะว่าพื้นที่บางแปลงเป็นพื้นที่ใหญ่
อืม
นะครับ
ครับ
ก็จะได้เห็นก็จะเห็นได้ว่าบางครั้งเนี่ย จำนวนคดีกับจำนวนรายที่โดนเนี่ยก็เฉลี่ยแล้วประมาณคนละ มันไม่เกิน10ไร่ครับที่โดนดำเนินคดีกัน
อืม ครับ
เหมือนกับว่า1คนก็อยู่ที่ประมาณ10ไร่ดังนั้นเวลาประกาศเขตป่าเนี่ยผืนใหญ่เนี่ยครับก็จะโดนกระทบคนจำนวนมากครับ
อืม ครับ ทีนี้ครับมาถึงอีกคำถามสำคัญก็คือเรื่องของทิศทางการดำเนินงานของทางคณะกรรมาธิการวิสามัญในระยะต่อจากนี้มีการวางไทม์ไลน์ไว้อย่างไรบ้างครับท่านฐิติกันต์ครับ
ครับเบื้องต้นเราก็จะกำหนดไทม์ไลน์ไว้ประมาณ2 เดือนครับจะเร่งให้เสร็จ ภายในสภาชุดนี้เพราะว่า เราก็มีเวลาสภาเนี่ยอีก4 เดือนตามที่ท่านนายกได้ประกาศไว้ว่าจะยุบสภาปลายเดือนมกราคมเนี่ยดังนั้น
ครับ
คณะกรรมาธิการวิสามัญของเราก็ต้องเร่งพิจารณาให้ตามให้ทันนะครับว่า จะให้แล้วเสร็จภายใน2 เดือนให้ได้นะครับก็โดยเบื้องต้นเนี่ยก็ได้มีการตั้งอนุมา ศึกษาเพิ่มเติมการแก้ไขมาตรา 5 นะครับที่เหมือนกับว่ายังไม่ตกผลึกในห้องใหญ่
อืม ครับ
ก็ตั้งอนุมาศึกษาแล้วก็อาจจะเป็นอนุที่เอาไว้ศึกษาในกรณีที่บางมาตรายังไม่ตกผลึก
อืม
นะครับเพื่อที่จะได้ทำงานควบคู่กันไปนะครับพอมีความตกผลึกแล้วก็จะได้นำข้อมูลข้อสรุปจากคณะอนุเนี่ยมาเสนอในที่ประชุมใหญ่ของวิสามัญเพื่อจะได้ให้กระบวนการเนี่ยเป็นไปได้อย่างความรวดเร็วมากขึ้นครับ
ครับในส่วนของร่างหลักในการพิจารณาเป็นร่างของพรรคการเมืองใดครับท่านฐิติกันต์ครับ
ร่างหลักจะเป็นร่างของท่านเล่าฟ่างบัณฑิตเทิดสกุลครับของพรรคประชาชนครับซึ่งในกรรมาธิการก็ได้นั่งเป็นรองประธานกรรมาธิการคนที่1ครับ
อ๋อครับแล้วในส่วนของท่านประธานคณะกรรมาธิการเองเป็นท่านใดและมีนโยบายในการทำงานอย่างไรบ้างครับท่านครับ
ครับก็ท่านประธานนะครับคือท่านทวีสอดส่องนะครับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับก็มีแนวทางที่ชัดเจนครับเนื่องจากมีข้อมูล เยอะนะครับทั้ง จาก DSI ก็ดีจากกระทรวงยุติธรรมก็ดีนะครับในเรื่องการดำเนินคดีต่างๆที่ทางพี่น้องประชาชนไม่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ย ซึ่งมีแนวทางตรงกันครับคือแนวทางในการแก้ไขปัญหาพี่น้องราษฎรที่เป็นผู้บริสุทธิ์ ที่แท้จริงแต่โดน ความคลาดเคลื่อนของหน่วยงานต่างๆในการจับกุมดำเนินคดี แต่จะไม่ปกป้องกลุ่มนายทุนหรือผู้ที่บุกรุกใหม่เพิ่มนะครับก็แนวทางชัดเจนครับ
ครับ พร้อมกันนี้ก็อยากให้ท่านฐิติกันต์ได้ฝากประชาชนครับติดตามการทำงานของทางคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมแก่ราษฎรซึ่งได้รับความเสียหายหรือได้รับผลกระทบจากการดำเนินการตามนโยบายของรัฐด้านที่ดินและทรัพยากรธรรมชาติพ.ศ.สภาผู้แทนราษฎรพร้อมประชาสัมพันธ์ครับช่องทางการยื่นเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ต่อคณะกรรมาธิการครับท่านครับ
ครับก็คณะกรรมาธิการวิสามัญพรบนิรโทษ ปัญหาที่ด้านที่ดินนะครับก็จะประชุมกันทุกวันพฤหัสช่วง 13:30 น.นะครับส่วนคณะอนุที่มาพิจารณา ข้อต่างๆข้อกฎหมายต่างๆตามรายมาตราเนี่ยก็ประชุมในวันอังคารช่วง บ่ายโมงครึ่ง นะครับก็สามารถติดตามการดำเนินงานได้นะครับทุกสัปดาห์นะครับแล้วส่วนเรื่องการยื่นเรื่องร้องเรียนก็สามารถ ติดต่อทางผมก็ได้นะครับที่เป็นโฆษกกรรมาธิการหรือท่านอนุสรณ์ เอี่ยมสะอาดที่เป็นโฆษกอีกท่านหนึ่งนะครับ
อืม
ในการนำเรื่องมาพิจารณาแก้ไขนะครับหรือมีข้อมูลข้อเท็จจริงต่างๆเนี่ยเพื่อมาประกอบการพิจารณาให้ทางคณะ วิสามัญของพวกเราเนี่ยครับได้มีความ ละเอียดรอบคอบนะครับ เพื่อแนวทางในการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องราษฎรตัวเล็กๆนะครับที่ได้รับผลกระทบ และจะไม่ปกป้องคุ้มครองนายทุนรายใหญ่ที่มีเจตนาในการบุกรุกที่ดินอย่างจริงครับ
อืมครับ อยากให้ท่านฐิติกันได้ยืนยันให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมได้ฟังอีกทีถึงแนวทางที่ชัดเจนในการทำงานของกรรมาธิการครับท่านครับ
ครับก็แนวทางที่ชัดเจนครับของพรบนิรโทษฉบับนี้นะครับคือพวกเราเห็นตรงกันว่า ทุกคนในกรรมาธิการนะครับไม่ได้เห็นด้วยกับการที่จะบุกรุกนะครับ ที่ดินป่าไม้หรือการทำลายธรรมชาตินะครับ แต่เราก็จะเอาข้อมูลข้อเท็จจริงที่พี่น้องประชาชนเนี่ยที่อยู่ทำกินมาก่อนที่จะมีการประกาศเขตป่าต่างๆเนี่ยต้องได้รับการคุ้มครองเช่นเดียวกัน นะครับดังนั้นเนี่ยแนวทางที่ชัดเจนของพวกเราก็คือแก้ไขปัญหาที่ได้เกิดขึ้นไปแล้วกับพี่น้องราษฎรที่โดนกระทำจาก ภาครัฐที่ใช้กฎหมายตามนโยบายต่างๆนะครับอาจจะไม่ครบถ้วนหรือขาดความรอบคอบเนี่ย จะโดนจับกุมเนี่ยเราก็จะมาแก้ไขปัญหาให้กับราษฎรตัวเล็กๆนะครับ เราก็จะนำข้อมูลข้อเท็จจริงเนี่ยมาเพื่อประกอบการวางรากฐานกฎหมายต่อไปที่จะไม่ให้มีการบุกรุกตัดไม้ทำลายป่าเพิ่มหรือบุกรุกที่ดิน ในส่วนของป่าไม้หรือทรัพยากรธรรมชาติต่างๆเพิ่มเติมนะครับ
กับนอกจากนี้ใหญ่ท่านฐิติกันได้ฝากนะครับสำหรับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านในการสนับสนุนร่างกฎหมายฉบับนี้ครับท่านครับ
ครับ ก็จะฝากสส ทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านทุกท่านนะครับว่าอยากให้ สนับสนุนร่างฉบับนี้ด้วยกันนะครับเพราะว่า ตาม ข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยมีพี่น้องประชาชนที่โดนดำเนินคดีจากการที่ดำเนินตามนโยบายของรัฐบาลเองนะครับไม่ว่าจะมติครม.ปี 2541 หรือ ตัวคำสั่งคสช.ก็ดีนะครับ ก็จะให้มาช่วยกันพิจารณากฎหมายอย่างละเอียดถ่องแท้นะครับแล้วก็มาเพื่อปกป้องราษฎรตัวเล็กๆนะครับแล้วก็ช่วยกันกำจัด นายทุนและผู้ที่เจตนาจะบุกรุกเพิ่มเติมเนี่ยไปด้วยกันนะครับอันนี้จะฝากไปถึงสสทุกท่านนะครับ
ครับและปิดท้ายในรายการสภาปริทัศน์ในช่วงเย็นวันนี้ใหญ่ท่านฐิติกันได้ฝากประชาชนครับติดตามการทำงานของท่านครับในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสจังหวัดภูเก็ตพรรคประชาชนในการทำหน้าที่สสฝ่ายค้านครับตามกลไกของฝ่ายนิติบัญญัติติดตามตรวจสอบให้ข้อสังเกตและข้อเสนอแนะในการทำงานต่อรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับท่านครับ
ครับก็อยากให้พี่น้องทุกคนนะครับติดตามการทำงานของพวกเราฝ่ายค้านนะครับในช่วงเวลา4เดือนที่เหลือจากนี้นะครับก็ พวกเราจะพยายามผลักดันกฎหมายดีๆหลายฉบับนะครับที่ พูดกันตรงๆว่าเขาไม่อาจจะผ่านได้หากมีสถานการณ์ปกตินะครับช่วงนี้ก็คือจะเป็นรัฐบาล จะเป็นสภาที่มีฝ่ายค้านเป็นเสียงข้างมากนะครับดังนั้นกฎหมายที่มาจากพี่น้องประชาชนจริงๆกฎหมายที่พี่น้องประชาชนไปได้รับผลประโยชน์เนี่ย
ครับ
พวกเราก็จะผลักดันให้เต็มที่นะครับจะเร่งผ่านกฎหมายให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับก็มาจับตาแล้วก็ติดตามการทำงานของพวกเราไปด้วยกันครับในเวลาที่เหลืออยู่อีก4เดือนนี้นะครับ
ครับเพิ่มเติมท่านฐิติกัน
อย่างเช่นพรบโทษทีครับ <laughs> อย่างเช่นพรบล่าสุดที่พรบอากาศสะอาดนะครับ พรบนี้ก็เช่นกันนะครับก็จับตาดูว่าตอนนี้พวกเรา ทำงานอย่างขันแข็งนะครับในการลงมติ300กว่ามาตรานะครับตอนนี้พิจารณามาได้อยู่ประมาณ37กว่ามาตรานะครับก็ยังติดตามว่าต้องเร่ง ผ่านกฎหมายนี้ให้ได้เร็วที่สุดครับ
ครับท่านฐิติกันครับเพิ่มเติมเป็นคำถามมาจากทางบ้านนะครับท่านครับอยากท่านได้ชี้แจงครับถึงเรื่องขององค์ประชุมนะครับของทางสสพรรคประชาชนในฐานะสสฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรครับในการพิจารณาร่างกฎหมายในช่วงที่ผ่านมาที่ระบุว่าจะไม่แสดงตนเป็นองค์ประชุมนะครับแล้วก็รอให้ในส่วนของสสฝ่ายรัฐบาลเป็นผู้รักษาองค์ประชุมครับท่านครับตรงนี้เองอยากท่านได้ชี้แจงสื่อสารไปถึงคุณผู้ฟังคุณผู้ชมได้รับทราบถึงข้อเท็จจริงครับท่านครับ
อ๋อครับ สมัยนั้นน่าจะเป็นช่วงที่ทางรัฐบาลเพื่อไทยนะครับ เป็นแกนนำรัฐบาลอยู่นะครับที่พวกเราอยู่ในห้องประชุมนะครับแต่ไม่แสดงตนเพราะว่าเราก็ยังเชื่อว่ารัฐบาลมีหน้าที่ที่จะรักษาองค์ประชุมนะครับแต่ในช่วงนั้นเนี่ยทางรัฐบาลเอง กลับโยนความรับผิดชอบ ละทิ้งหน้าที่ของสส ที่จะมาพิจารณากฎหมายร่วมกันเนี่ยคือไม่ร่วมเป็นองค์ประชุม
อืม
นะครับก็จะเห็นว่าที่ผ่านมาก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงตัวนายกรัฐมนตรีเนี่ยสภาก็เลยล่มอยู่เป็นประจำเนื่องจากตัวฝ่ายรัฐบาลเองเนี่ยครับสสเองเนี่ยไม่ครบองค์ประชุม
อืม
เพราะพวกเราอยู่กัน140กว่าคนเนี่ยเราก็อยู่ตลอด
อืม
แต่ถ้าเราแสดงตนในช่วงนั้นนะครับสภาก็จะไปได้ทุกคนก็จะไม่เห็นว่าสสฝ่ายรัฐบาลเนี่ย ขาดประชุมไปเท่าไหร่
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยหน้าที่รักษาองค์ประชุมก็ยังเป็นของรัฐบาลอยู่ดีนะครับ
ครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นอัปเดตความคืบหน้านะครับการดำเนินงานของทางคณะกรรมาธิการวิสามัญร่างพรบนิรโทษกรรมแก่ราษฎรจากการดำเนินการตามนโยบายของรัฐด้านที่ดินและทรัพยากรธรรมชาติสภาผู้แทนราษฎรครับที่ท่านฐิติกันในฐานะโฆษกคณะกรรมาธิการวิสามัญได้มาพูดให้พวกเราได้รับฟังกันนะครับแล้วก็อย่างที่ท่านฐิติกันเน้นย้ำไว้นะครับเรื่องขององค์ประชุมที่ผ่านมาครับเป็นหน้าที่ของฝ่ายรัฐบาลที่ต้องรักษาองค์ประชุมนะครับ หลังจากนี้ก็ฝากกันไว้ด้วยครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมสำหรับการติดตามการทำงานของคณะกรรมาธิการวิสามัญคณะนี้ครับ โดยรายการในวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับนายฐิติกันต์ ฐิติพฤฒิกุลครับท่านเป็นโฆษกคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมแก่ราษฎรซึ่งได้รับความเสียหายหรือได้รับผลกระทบจากการดำเนินการตามนโยบายของรัฐด้านที่ดินและทรัพยากรธรรมชาติพ.ศ.สภาผู้แทนราษฎรที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยในรายการวันนี้ขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เอาล่ะครับคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมสำหรับวันนี้รายการสภาปริทัศน์ก็หมดเวลาแล้วครับคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามรับฟังและรับชมรายการสภาปริทัศน์ได้ใหม่นะครับเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 17:30 น.เป็นต้นไปถึงเวลา 18:00 น.ทางวิทยุรัฐสภาครับวันนี้ผมคณรัฐยินดีมิตรขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ